สวัสดีนะครับพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สหรัฐกินแซบก็สิมาซิมช็อกโกแลตจากประเทศ เนเธอร์แลนด์เนาะครับ ป้าเพิ่นมา ป้าเพิ่นซื้อมาฝากครับ มื้อนี้สหรัฐกินแซบก็สิมาซิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ว่ามันสิแซ่บคือช็อกโกแลตเมืองไทยเฮาอยู่เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็กินเลยเนาะครับ ซิมเบิ่งแล้วเนาะครับ นี่ หน้าตาเพิ่นก็เป็นอันนี้เนาะครับ ว่ามันสิกรอบส่ำใดเนาะครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง รสชาติก็สิขมกว่าของไทยหน่อยหนึ่งนะครับ ก็อร่อยอร่อยนะครับ มื้อนี้มีทั้งหมดหกไส้พี่น้องเอ้ย เป็นไส้นมนำนะครับ ไส้คาราเมลนำ สิซิมตัวนี้ก่อนนะครับ นี่สงสัยจะเป็นคาราเมล อันนี้เป็นไส้นมช็อกโกแลตนะครับ นุ่ม แซ่บ กรอบพี่น้องเอ้ย ถ้าเด็กน้อยกินมันสิขมอยู่จักหน่อยนะครับ แต่ถ้าผู้ใหญ่บ่มักหวานก็สงสัยสิพอดีครับ นี่สิมาลองชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้จะเป็นสองไส้ เป็นไส้นมผสมถั่วพี่น้องเอ๋ย แต่ตัวช็อกโกแลตนี่นะแซ่บพี่น้องเอ๋ย ถ้าผู้ใหญ่นะพอดี แต่ถ้าเด็กน้อยนะมันสิขม บัดนี้สิมาลองกินไส้นม นมทะลักออกมาแล้วพี่น้องเอ๋ย มันหอมดี แซ่บแบบนี้นะไส้นม กินหลายก็หวานแน่เนาะครับ แต่กรอบครับพี่น้อง อันนี้น่าสิเป็นไส้คาราเมล ส่วนไส้คาราเมล คาราเมลเยิ้มออกมา แซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นซองมันเนาะพี่น้อง มันก็มีแบบสั้นแบบยาวผสมกันในถุงหนึ่งเนาะ นี่ อันนี้แบบยาว อันนี้แบบสั้น แต่รสชาติก็คือเดียวครับ แต่มันคนละไส้ หวานแฮงพี่น้องเอ้ย อันนี้เนี่ยไส้คาราเมลพี่น้อง กรอบอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ละลายแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ไส้คาราเมล ตอนนั้นจักสิเป็นไส้หยังอะ น่าสิเป็นไส้ถั่วตัวนี้ ไส้คาราเมลผสมถั่ว อร่อยพี่น้อง ช็อกโกแลตก็สิขมๆ เนาะครับ ครับ ถ้าผู้ใหญ่กินก็สิพอดี เพราะมันบ่หวานมากเนาะครับ นี่ก็มาจิ้มให้เบิ่งซื่อๆ เนาะครับ บ่ได้มากินเมนูพื้นบ้านเฮา นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะครับ ก่อนสิไปก็ขอฝากนี่นะครับ มาสครับมะกรูด มาสครับมะขาม ผู้ใดหน้าแลหน้าดำสนใจ ทักเข้ามาได้นะครับ ที่ Facebook สหรัฐยาทองชัย เป็นภาษาอังกฤษนะครับ <coughs> เฟซบุ๊กครับ SSAHARATH นะครับ เป็นสหรัฐ แล้วก็นามสกุลกับ YRTHONGG แล้วก็ CHAI นะครับ ยาทองชัยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ